ไม่ไหวแล้วลุงหลบหน่อยเร็วหลานจะไปไหนน่ะปวดขี้สิลุง ห้องน้ำ แต่มันขี้หรือระเบิดลงวะนะ
สบาย
มีเลยกูเป็นฝุ่นตลอดเลยนะมึงเนี่ยว่าแต่เอ็งไม่ได้ขี้มากี่วันแล้ว
2ครับลุง
2 วัน
2 อาทิตย์
กูว่ามึงควรไปหาหมอได้แล้วในหลานรักกูไม่แปลกใจเลยทำไมส้วมมันถึงระเบิดได้
ไปครับลุงเดี๋ยวเราไปทำโท EP ที่ 29 กันนะครับลุงหลายคนรอกันแย่แล้ว
ยิ้มละลื่นเชียวนะมึง
วู้ลุงคิดถึง map นี้จังเลยเรามาได้มารีวิว map นี้นานแล้วนะลุงนะ The Symbols อ่านถูกไหมวะเนี่ย
โถตัวนี้ดูแปลกๆนะหลาน
นั่นสิครับลุงปากก็ไม่มีมีแต่ตาถลนอย่างเดียวเลยแล้วก็มีสี่เหลี่ยมรอบๆ symbol นี่มันแปลว่าสัญลักษณ์นะครับลุงหรือว่าสี่เหลี่ยมที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ของโทอย่างนั้นแหละครับลุงตามชื่อของเขาครับแต่ว่าดูแปลกๆนะลุงนะไม่สมเหตุสมผลเลยอ่ะ บางทีถ้าเราเปิดให้เขามาโจมตีเรามันอาจจะขนหัวลุกกว่าที่เราคิดก็ได้นะลุง
ลองเลยหลาน
น่าเดี๋ยวนี้ลุงใจเด็ด เฮ้ยโอ้เอื้อ
หลานรักมันไม่ได้มีแค่สี่เหลี่ยมมันมีวงกลมและสามเหลี่ยมโดยสมกับชื่อสัญลักษณ์มันจริงๆเลย
ลุงกูเสียงแหบ โอ้ดีครับโอ้โหเฮ้ยเวลาวิ่งเขาไม่มีตาว่ะ อึ๊บเดี๋ยว แล้วเวลาตีกลายเป็นสามเหลี่ยมโอ้โหสัญลักษณ์ครับ <laughs> ตามชื่อเลย วงกลมวิ่งเป็นวงกลมตีเป็นสามเหลี่ยมถ้านิ่งๆเป็นสี่เหลี่ยมโอ้ สมชื่อสัญลักษณ์เขาจริงเลยครับอยู่เฉยๆเป็นสี่เหลี่ยมเวลาตีเป็นสามเหลี่ยมเวลาวิ่งเป็นวงกลมแสดงว่าตอนตายเนี่ยต้องเป็นตัว X แน่ๆเลยนะลุง
เป็นไปได้หลาน
ทุกคนคิดเหมือนกันไหมครับลองทายดูนะครับทุกคนกำลังจะยิงแล้วนะ1 2 3
ไหนกากบาทลุงหาไหนกากบาทใจเย็นๆลูกเอ้ย
My Inner Demons Incident ครับน่ากลัวเลยเนี่ย เป็นหน้าโทที่เห็นได้ยากนะทุกคนครับว่าเหมือนเขาวาดขึ้นมาใหม่เลยข้างหลังนั่นอะไรเนี่ยดำๆเลยครับโอ้โหสแตนนายเบ้อเหรอเพื่อน เลือดเท่าไหร่เอ่ย1 1 2 3 4 5 6 66 ล้านครับโอ้โหสุดๆเลยว่ะไหนตีดิ โอ้โหเอาอะไรวะเนี่ยเอาแดงๆมาตีเหมือนประมาณว่าเป็นปีศาจอย่างนั้นนะครับทุกคนครับ แล้วถ้าเราตายล่ะ เอือกโอ้โหวิ่งไปหาลุงกันแล้ว
หลานรักมันกำลังขึ้นมาตีลุงแล้ว
ลุงไม่ต้องห่วงลุงอยู่ข้างบนปลอดภัยแน่นอน
กูพูดตรงๆนะหลานรักตอนแรกกูก็รู้สึกปลอดภัยดีแต่ตอนนี้กูรู้สึกไม่ค่อยจะปลอดภัยแล้ว อ้าย ปล่อยลุง ชอบใจเลยนะมึง
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราดูเอฟเฟกต์การตายของเขากันนะครับ1 2 3เฮ้ยมันคืออะไรครับมันเป็นสีขาวออกมาเฮ้ยหรือว่าบางทีเขาเป็นปีศาจแล้วเรายิงเขาแล้วเขากลับร่างกายเป็นเทวดาอย่างนั้นเหรอ อีกทีดีครับทุกคน1 2 3เหมือนวิญญาณหลุดอะ เดี๋ยวให้เราไปดูภาพช้าตอนตัดต่อเลยแล้วกันครับทุกคนครับ <laughs> เห็นแต่ว่าเป็นสีขาวแวบๆแบบ
หยุดก่อนนะหลาน
ว่าไงครับลุง
ลุงว่าเงาหลานดูแปลกๆนะลูกเอ้ย
จริงดิ เฮ้ยจริงด้วยนี่มันไม่ใช่เงาผมนี่นะลุงนี่มันโชว์นี่นะ
โทตัวนี้มีลักษณะเป็นเงาสินะ แต่ฉันขอเตือนแกไว้ก่อนเลยนะเจ้าโทร ถ้าแกคิดจะทำอะไรหลานฉันแม้แต่ปลายเล็บ แกจะต้องโดนแบบนี้ เสียงอะไรวะ
มันไม่โดนโทรลุง
โดนใครวะ หลานโอ้ ลุงฟาดผมทำไมวะเนี่ยโอ้ย ลุงขอโทษลุงไม่ได้ตั้งใจหลานเอ้ย
กูว่าลุงตั้งใจชัวร์
จุดจบแกมาถึงแล้วจะโทชัว สุดยอดแล้วปืนกงเต็กเนี่ย
ลุงหยุดก่อนครับ ผมว่าเงาลุงเองก็แปลกๆเหมือนกันนะ
ไอ้นี่ทำเสียงเท่มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ถ้าลุงไม่เชื่อลุงก็ลองหันไปดูด้านหลังดูซิ
ธรรมดาลูกเอ้ยนี่คือ Stand ของลุงเอง
พูดเป็นเล่น
Stand ก็บ้าแล้วนี่มันโท
เจ้าปีศาจร้ายแต่แกแฝงมาในเงาของลุงอย่างนั้นเหรอ ถ้าแกคิดจะทำร้ายลุงฉันไปแต่นิดเดียวแล้วก็ เอาแบบจัดหนักไปเลย
ไอ้กูก็นึกว่าจะช่วยกู
โอ้โหชัดเจนครับว่าเอาเล็บแทง
ให้กูเทสพอหรือยังหลานรักจัดการมันได้แล้ว
โอเคครับลุง1 2 3
หลานยิงเป้าเขาเหรอ
มังลุงเอ้ยหายไปเฉยเลย อุ้ยลุงผมปวดขี้อีกแล้วอ่ะ
โบ๊ทก็ไปเข้าห้องน้ำเร็วหลานเอ้ยนะทางนั้นเลย
โอเคครับลุงเดี๋ยวผมมานะ
หลานรักส้วมแตกอีกแล้วหลาน ลุงอะไรหลานแมงมุมจังเลยแมงมุมโถ่เอ้ยหลานก็แค่แมงมุมเอง ไม่ต้องห่วงนะหลานรักเดี๋ยวลุงจัดการให้ ก็แค่แมงมุมเองไม่เห็นจะต้องวิ่งหน้าตั้งขนาดนั้นเลย
Hello, motherfucker.
Run. ปล่อยลุงหลานลุงจะไปยิงมัน
ลุงกูหนักกว่ากูอีกนะเนี่ยเชิญระเบิดไปเลยลุง
จัดไปหลานรักงานนี้ต้องปาระเบิดยัดเข้าไป ตายซะแมงมุมชั่ว บางทีเราจะจัดการมาหมดแล้วก็เดินละหลานรัก
แต่ผมว่าผมได้ยินเสียงอะไรอยู่นะลุง
ไม่หรอกหลานรักเราจัดการหมดแล้วไม่ต้องห่วง ไม่เชื่อจะเปิดประตูให้ดูนะ
Hello, motherfucker.
<laughs> โอเคเลิกเล่นได้แล้ว ตายซะเถอะเจ้าแมงมุมโท แกไม่ต้องหลบเลยตายซะเถอะ เก่าสุดเลยกู
ตัวนี้ผมนำเสนอเลยครับลุง ชอบชื่อมันมาก The Teacher of Everything ครับ คุณครูของทุกๆสิ่งครับ <laughs> มันคืออะไรวะ นี่ไง <laughs> ปืนลูกซองเออพูดไม่รู้เรื่องเอาลูกซองจัดเลยเหมือนกันเถอะ
พอดีเลยเจ้าโทสอนหลานกูทีสิ กูบอกให้สอนหลานไม่ได้สอนกู
<laughs>
กูโดนสอนแล้ว
และนายเองก็ต้องโดนสั่งสอนเช่นกัน นี่แน่ ลูกซองหรือสู้กงเต็ก เอ้ยเซ็กซี่เนส ลุงพากูเรียกผิดเลยเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมและคุณลุงด้วยนะครับทุกคนครับ
เดี๋ยวไว้เราพบกันใหม่ใน EP ที่ 30 นะทุกคน ว่าแต่หลานรักเรากลับกันยังไงเนี่ย
จะไปยากอะไรล่ะครับลุง บินไปเลย
หลานเราลืมอะไรไปหรือเปล่าคลิปนี้เราไม่มีโทตัวใหญ่นั่นน่ะลูกเอ้ย หลาน หลานก็เป็นอะไรเนี่ย ทอตัวนี้ใหญ่ที่สุดแล้
โชว์ตัวนี้ใหญ่ที่สุดแล้ว
ว